สวัสดีครับ ชื่อเยียนะครับ โชติทัศน์เจตธนงชัยครับ รับบทเป็นดลพัฒน์นะครับ
สวัสดีครับบีครับผมอภิสิทธิ์แสงมิ่งครับรับบทเป็นปอนครับ
เออ
Character ทั้งสองคนในเรื่องนี้เป็นยังไง
character ของเยียเนี่ย ก็คือตัวดลพัฒน์เนี่ยจะเป็นเอเจนซี่หนุ่มเนอะเป็นเหมือนแบบลูกค้ารายใหญ่ คือรวยมากเก่งมากฉลาดมาก
เวอร์มาก
แต่นิสัยเนี่ยจะมีความเป๊ะ ความแบบสุภาพเรียบร้อย จะนิ่งครับ
ครับผมส่วนตัวของปอนนะครับจะเป็นตากล้องครับผมตากล้องเป็นตากล้องที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งในวงการตากล้องครับก็จะรับงานที่แบบอยากจะทำเท่านั้นนะฮะใช่ก็จะมีความเป็นศิลปินในตัวเพราะด้วยความที่เป็นตากล้องเนาะมันก็จบทางด้านศิลป์มามันก็จะมีมีความเป๊ะอะไรมันก็จะไม่ค่อยสักเท่าไหร่
อ่ะ
ใช่
คือชอบเล่นตัวด้วย
ใช่ครับ
พูดดัง
<laughs> คือชอบเล่นตัวด้วยเวลารับงาน
แล้วสองคนในเรื่องนี้มาเจอกัน จุดไหนที่ทำให้มาเจอกัน
ๆอ่า
อ่า
ก็คือ
เขา
ตัวผมเองเนี่ย เป็นลูกค้ารายใหญ่ของเอเจนซี่พี่แข
ถูกต้องฮะ
แล้วก็ ตัวดีตัวเนี้ยตัวปอนเนี่ยเป็นตากล้องฟรีแลนซ์ขาประจำของเอเจนซี่พี่แขเหมือนกัน แล้วเราเนี่ยเห็นผลงานเขามาแล้วแบบเออผลงานเขาก็ดีนะ ก็เลยอยากลองใช้งานสักหน่อย
อ่า อ่า
เออก็เลยเลือกลองมาใช้ดู
อืม
ใช้เงินฟาดปึ้ง
<laughs> ซึ่งผลงานผมก็เป็นที่ยอมรับนะครับไม่งั้นเขาก็คงไม่ใช้ผม
ผลงานประจักษ์
เออ
แน่นอนฮะ
แล้วพอเขามาใช้เงินฟาดเราเป็นยังไง
ไปเลย
ไม่ยังยังไม่ไป
เอาอย่าง
<laughs> ยังไม่ไปอยู่แล้วครับผมด้วยความเป็นปอนมันก็จะมีความความหยิ่งทะนงในตัวเอง
อ่า
แต่เขาก็ เขาเรียกว่าอะไรอะเสนอมาในราคาที่แบบว่าสิ
ต้องไป
ต้องไปดูดู
วันนี้มีวันวันนี้คือจะเห็นเลยว่า
คิดว่าน่าจะมี
มีวันนี้มีวันนี้คือจะเห็นเลยว่า
อ่า
เขาเนี่ยยอมด้วยค่าตัวเท่าไหร่เออ
อ่า
เขามี rate ค่าตัวของเขา
แน่นอนครับทุกภาพที่ถ่ายมา
เงินซื้อไม่ได้
เออ
ถ้าไม่มากพอ
ถ้า
ไม่มากพอ
เมื่อกี้เห็นพูดไปแล้วว่า
ครับ
love scene ของพวกคุณมันถึงขั้นระดับศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์
<laughs>
อ่ะ
เอ้ยไม่อกี้แนะนำตัวทำไม
มันขนาดไหน
เออแล้วไม่มีศาสตราจารย์นะ <laughs> ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์
ทำไมไม่ขึ้นชื่อว่าด็อกเตอร์วะ ลืมลืมใส่ว่าด็อกเตอร์
เออ
อ่าขั้นไหน
มันจะไล่ระดับปะ
คือจริงๆเนี่ย ต้องเรียกว่า ทุกที่ ไปหมดทุกที่จริงๆ อี พี แรกอะบอกเลยว่า คู่เนี้ยจิบจิบแบบไม่มีอะไรเลยเออเป็นเหมือนแบบเพิ่งพบรักพบปะ
<laughs>
แต่ว่า อี พี ถัดๆไปเนี่ยบอกเลยว่าทุกที่จริงๆ
เรา
คือ ไม่รู้ว่าครูต้าสรรหา location มาให้ทำไมเยอะแยะขนาดนั้น ตื่นเต้นได้ทุกที่
อ่ะ
ใช่ครับแล้วก็เอ่อ เอ็น ซี ถือว่า เดือดมาก
ใช่ฮะเราแบบ
ดุเดือดมากถ้าดูจาก trailer
เขาเรียกค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นไปตามจำนวน อี พี ที่เพิ่มขึ้น
อ่า
แสดงว่ามีทุก อี พี
จะ
พูดอย่างนั้นก็น่าน่าจะได้อยู่ปะ
เกือบเกือบ
เกือบทุก อี พีครับ
เกือบเกือบเพราะว่าคู่นี้ดำเนินเรื่องด้วย passion
passion ฮะเราดำเนินความความสัมพันธ์ด้วย passion ล้วน
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเป็นระดับแบบการเรียนรู้ค่อยไต่แต่เราเปิดมาก็คือ
อ่า ใส่นัวเลย
expert เลย
ๆ expert เลยครับผม
ใช่ expert เลย expert เลยคือคือจริงๆเนี่ย เราต้องสอนคู่นั้น
<laughs> บางทีเราเราดูหลังมอนิเตอร์อย่างเงี้ยเราก็จะแบบแบบต้องแก้ตรงนี้นิดนึงนะ
อ่าน้องต้องทำแบบนี้นะครับพี่ก๊อฟต้องทำแบบนี้นะครับเออ
บรรยากาศการทำงานในกองเป็น
สนุกครับสนุกมาก
สนุกครับ สนุกมาก
อ่ารู้สึกยังไงตอนตอนทำงาน
ตอนทำงานในกองใช่ไหมผมจะเป็นพวกที่แบบว่าถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายหรือว่าแบบเป็นช่วงพักของผมเนี่ยผมก็จะไปนอนไม่ก็ไปกินไม่ก็ไปหาอะไรกินของในกองอร่อยมากผมมีความสุขมากเวลาได้ไปกองไปหาของกินเรื่อย
คือคือที่เนี่ย อาหารการกินดีมากถ้าดูจากงานวันนี้ก็คืองานจัดใหญ่คือเขาจะเล่นใหญ่ทุกที่
ๆเอ๊ะ
แล้วก็ ทุกอย่างคือสนุกมากคือในกองทุกคนก็จะน่ารักแล้วก็ทั้งทุกอย่างจะชิลมากครับ ใช่
คาดหวังยังไงบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้
คือจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่า enjoy ไปกับมันเพราะว่าทีมงานทุกคนทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยเต็มที่กับมันมากใช่ครับแล้วก็คาดหวังว่า จริงๆเราเชื่อว่าในเรื่องเนี้ยมันจะมีบทเรียนให้คนดูได้ได้กลับไปเยอะมาก มันจะมีบทเรียนเรื่องความรักบทเรียนเรื่องการใช้ชีวิตต่างๆต้องได้กลับไปแน่นอน
ใช่ครับ ใช
ใช่
่
ฝากซีรีส์ช่องทางการรับชมที่ไหนยังไงบ้างคะ
โอเคฝากก่อนเลย
ก็ช่องทางการรับชมนะครับจะรับชมได้ที่ทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับผมเวลาสี่ทุ่มครึ่งเนาะสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับทุกวันเสาร์
ใช่ แล้วก็ออนไลน์เวอร์ชัน uncut นะครับทางไอฉียี่นะครับเวลาห้าทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์เหมือนกันครับ